มึงทำแบบนี้พวกลูกเรือจะไรเอ้ย กายทุกคนก็รู้ว่าไอ้สีเขียวมันไม่ได้ผิดแต่ผมฆ่ามันไปแล้วแล้วผมก็ไปขึ้นยานลำใหม่ต่อ
บนยานอวกาศที่สงบสุขมาเป็นร้อยๆปี อ่าช่างสงบสุขเหลือเกินนะ ลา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 อืมตรงนี้เป็น quest ขยะ
โอ้ยเยี่ยมไปเลยลูกพ่อเจ๋งมากๆเลยเก่งจังเลยลูกฉันเนี่ยโอเคเดี๋ยวพ่อจะสอนแอนดี้ลงท่อแบบนี้แล้วก็เปิดเพลงประจำตัวออกมานะลูก
ครับพ่อ อ๋อ
<laughs> ลูกต้องทำได้โอเคไหมทำให้พ่อดูเร็วๆ
โอเคครับพ่อลงไปมิแล้วก็
เอ้า ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นลูก
อ่าอ่าอ่า
อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวพ่อดูเปิดเพลงประจำโดรีเมเออโอเคนะโอเคเดี๋ยวพ่อทำให้อีกทีนี่ไงแบบนี้
อ่า อ๋อ โอเคโอเคครับ อ๋อโอเค ไปได้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่าฮ่า
ก็ทำอย่างนี้
งั้นก็เอางี้ก็ได้อ่ะ
โอ้ถูกใจพ่อสุดๆไปเลยลูก
ได้ไปฆ่าคนแล้วพ่อไปฆ่าคนจ้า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 
ในที่สุดลูกฉันก็พร้อมเลยสินะ
เออ quest ต่อไปก็อยู่ในนี้โอเคเป็นห้องอึ้งห้องคอมสิโอเคในตอนนี้นะครับเราได้ปืนเออสกามาแล้วนะครับเราก็เลยจะบุกเข้าไปนะอะไรเสียงข้างหลังวะ
เฮ้ย ลูกจัดการมันเลย
โอ้ยดูตัวเล็กจังเลยไม่น่ากลัวเลยว่ามีอะไรให้น่ากลัวดิจิ้มจิ้ม เออ โอ้ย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 เจ็บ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 
โอ้ยยอดเยี่ยมไปเลยลูก
ไปกันต่อนะพ่ออยากฆ่าคนอีกจังเลยอ่ะ
อ่าต่อไปพ่อจะพาไปห้องไฟฟ้ากันแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนอ่ะเดี๋ยวนะอ่ะจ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 ะคนมันแยกเกินไปลูกเอ้ยเฮ้ยมานี่เดี๋ยวเราต้องปิดออกซิเจนเพื่อให้พวกมันแยกตัวกันแล้วมันก็จะเข้ามาปุ๊บปั๊บเบ้า <laughs> เสร็จกูละ ต่อไปโคตรมันเลยลูกอ่ะจะ
พ่อผมเห็นพวกเขาทรมานน่ะเขาขาดออกซิเจนเออผมก็เลยมาเออช่วยเขาทำภารกิจนะครับพ่อมันมันเป็นไง
เราไม่มี quest ให้ทำนะ